Hi สวัสดีค่ะ เบนค่ะ
บอสค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bento Station นะคะ วันนี้นะคะเบนกับบอสนะคะก็จะไปที่
ชวาลาลีสอร์ท
ที่นครปฐมนั่นเองนะคะ ก็คือไป Mathscience Camp นั่นเอง ตอนนี้คือผมเบนยุ่งมากเลยนะคะทุกคนก็คือแบบว่าคือคุณย่าไม่อยู่นะคะ ก็เลยไม่มีใครมัดผมให้เนาะ
แล้วก็คุณพ่อก็เราอยู่กับคุณพ่อแต่ว่าคุณพ่อมัดผมไม่เป็นนะคะ เย้
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอ่อเอาเดี๋ยวก็จะไปให้ครูมัดให้นะคะ เพราะว่า อ่าคุณย่าไม่อยู่นะคะ ไม่มีใครมัดให้เลยนะจ๊ะ ก็ นั่นแหละนะ เออ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้าสิบเอ็ดแล้วนะจ๊ะ จริงๆแล้วคือตื่นตั้งแต่ตีห้าจ้ะหกโมงห้าสิบเอ็ดยังไม่ออกจากบ้านเลยจ้า นะคะ อือหือ นี่ทุกคน คือแบบเป็นบรรยากาศแบบยามเช้าเลยนะคะ เป็นไงล่ะ เช้าจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรา ก็เวลาจะไปเที่ยวไหนบางทีแบบว่าครูอาจจะถ่ายรูปให้อะไรอย่างนี้นะคะ ครูก็จะลงรูปในไลน์กลุ่มของห้องเรียนเรานะคะ ทุกคนก็ นั่นแหละ นะ โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ถ้าเบนมีอะไรที่แบบเบนสามารถถ่ายวิดีโอได้เบนก็จะถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะ แต่ถ้าอันไหนถ่ายไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอามาให้เป็นแบบรูปนะคะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะเรานะคะได้อยู่บนรถกันแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้คือก็จะถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ก็เพิ่งมาถ่ายนะจ๊ะ ก็ถ้าตอนถึงโรงเรียนนะถ้าเบนถ่ายตรงไหนได้เบนก็จะถ่ายนะจ๊ะแล้วก็จะไปเจอกับเพื่อนๆทุกคนกันจิเซ่ใช่ไหม ใช่กันนะ
แต่ว่าหนูไม่ได้ถ่ายนะคะ หนูจะถ่าย TikTok อย่างเดียวก็ไปดูได้นะจ๊ะ ชื่อว่าบอสไงจากใครล่ะ
ไปกันเลย ทุกคนก็ตอนนี้นะคะเบนนะคะได้อยู่บนรถตู้แล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็คือแบบอยู่กับเพื่อนๆทุกคนเป็นฝูงๆนะคะทุกคน
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ยงยูทูบครับ
เบนสวัสดี
นี่คือเพื่อนทุกๆคนเลยนะคะที่ เราเราจะไปเที่ยวไปแมท
จะไปนครปฐมค่ะ
ไป Mathscience Camp นะคะที่นครปฐมนะคะ สถานที่แรกก็คือดูบัวคาเฟ่นั่นเอง
ทุกคนเงียบกันได้ไหม
ก็ก็ถ้าเป็นถ่ายอะไรได้เดี๋ยวก็จะถ่ายมาให้ดูกันนะคะ
ฮัลโหลข้างหลังอ่ะ
ตอนนี้นะคะเบนนะคะก็ได้ถึงที่ดูบัวคาเฟ่แล้วนะคะ ก็ที่ดูบัวคาเฟ่นี้นะคะ ที่เบนถ่ายรูปมาให้ดูนะคะก็คือ ก็คือฟาร์มกระต่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งน้องกระต่ายน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูสิ คือแบบว่าน้องน่ารักมากแล้วน้องก็กระโดดเกาะขาเบนด้วยนะคะ ก็ คือจริงๆแล้วที่ดูบัวคาเฟ่นะคะ มีสัตว์หลายชนิดมากนะคะ เช่นอันนี้เป็นอะไรห่านปะ หรือเป็ด แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นแพะนะคะ เราสามารถให้อาหารแพะได้นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้มีเป็นไก่นะคะ <laughs> เป็นไก่ที่แบบว่าหัวมันตลกมากๆเลยทุกคนเบนก็เลยถ่ายมาให้ดูนะคะ โอเคค่ะทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้นะจ๊ะเราได้อยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็กินของกินอะไรพวกนี้นะคะนี่ชาร์จแบตนะแหล่งชาร์จแบตนะคะทุกคน ตอนนี้คือเพื่อนแบบว่าเพื่อนคุยกันอยู่นะคะ ก็จะเสียงดังๆหน่อยนะจ๊ะก็ต่อไปนะคะ เราดูบัวคาเฟ่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปแล้วก็จะไปที่ชวาลันรีสอร์ทนั่นเองนะคะ พอ พอไปกินอาหารเที่ยงเสร็จแล้วเนี่ย เรานะคะก็จะไปว่ายน้ำกันนะจ๊ะอาจจะมีรูปมาให้มาฝากให้ทุกคนนะคะส่วนใหญ่จะมีรูปนะคะ บอกเลยนะคะ อยากจะน่ารักมากๆนะคะทุกคนก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะจ๊ะ
เป็นการไปวัดพระปฐมเจดีย์นะคะ เอารูปมาให้ดูค่ะ
ใช่สวัสดีค่ะตอนทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้อยู่บนรถแล้วนะคะ เพราะว่า คือแบบว่าเบนไม่ได้ลงไปถ่ายเลยคือแบบว่า อ่าเราไป เราเราอยู่ที่วัดพระปฐมเจดีย์นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะกลับนะคะ แล้วก็กำลังจะไปที่รีสอร์ทนั่นเองนะคะ ก็คือไปที่ชวาลารีสอร์ทนั่นเองนะคะ ทุกคนก็เบนมีอะไรจะบอกนะคะ ทุกคน
เราหลงทาง
โอเคค่ะทุกคนก็ตามนั้นนะคะ ก็คือพวกเราหลงทางนั่นเองนะคะ ก็คือแบบว่าเดินไปแบบ เดินแบบ ทุกคนคือแบบว่าเดินกันเยอะมากแล้วตอนนี้คือทุกคน
ปวดขามากปวดท้องมากอ่ะโอ๊ยจะได้เข้ารีสอร์ทแล้ว
ค่ะเออทุกคนก็ก็คือแบบเออคือหน้ามันจริงๆ คือแบบร้อนมากนะคะแล้วก็หลงทางนะคะอ้อมนู่นอ้อมนี่อ้อมนั่นอยู่นั่นเลยค่ะคืออ้อมไปทุกที่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะแล้วก็จะเดินทางไปที่ชวาลารีสอร์ทค่ะเย้ เหนื่อยมากเลยนะค่ะตอนนี้นะคะเราได้ถึงที่ชวาลารีสอร์ทกันแล้วค่ะกำลังจะเข้าซอยของชวาลารีสอร์ทนะคะ เพราะว่าเราเห็นป้ายแล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆคือแบบว่า energy เยอะมาก คือแบบข้างหลัง energy เยอะมากเลย ค่ะทุกคนก็ เดี๋ยวไปเจอกันนะจ๊ะถ้าเบนได้ ถ้าเบนได้รีวิวห้องพักเนี่ยเดี๋ยวเบนก็จะอาจจะมารีวิวให้นะจ๊ะแล้วแต่นะคะว่าเบนจะได้ถ่ายเปล่า ยิ นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะลงไปนะคะเดี๋ยวเราจะขนของไปถึงห้องตอนนี้คือแบบ
เบนเบนเลย เฮ้ยมีการ์ตูนบาร์บี้ด้วยเขาชอบอ่ะ
พี่เบนเบนเบนเราเลือกที่ดีเรามีที่ชาร์จแบต อ๋อไม่
เราก็มี
เฮ้ยเธอ
โอ้ทำไมต้องให้เราเตรียม
สวยมาก
เออ
ดูสิ
เธออ้วน
ดูสิ
เธอว่าฉันอ้วน
มีห้องน้ำนะคะทุกคน
เล็กอ่ะ
คือแบบห้องแบบโคตรสวยจริงๆก็
อีเบ นเบนเธอควร
ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปว่ายน้ำกัน แต่ตอนนี้ฝนตกไม่รู้จะว่ายน้ำได้หรือเปล่า
การว่ายน้ำในครั้งนี้นะคะ เป็นการว่ายน้ำแบบแบบระดับชั้นนะคะป .สี่ ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราได้อยู่เอ่อเราได้อยู่ในตอนแบบใกล้จะกลางคืนแล้วนะคะ ก็คือประมาณใกล้จะหกโมงแล้วนะคะ ก็เราก็จะทานข้าวกันนะคะโอเคทุกคนก็คือแบบว่าเรานั่งอยู่คนตอนนี้นะคะ แล้วก็ได้ทานข้าวกันแล้วนะคะ แล้วก็แล้วก็จะดูอันนั้นไปด้วยนะคะ ที่เขาแบบว่าเปิดเพลงไอศครีมของแบล็คพิงค์นะคะแล้วก็จะดูไปด้วยเพราะว่าเราทานข้าวอยู่บนนะคะโอเคเดี๋ยวขอทานข้าวก่อนเด้อ
เป็นการอ่าเป็นการทำกิจกรรมตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งเบนได้รูปมาจากคุณครูนะคะ คนคะอันนี้เราตัดมาตอนเช้าเลยนะคะ นี่คือ breakfast ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะเรานะคะก็แบบว่าผัดมาอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็กินข้าวเช้ากันแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องประชุมกับเพื่อนๆนะคะทุกคน
เบน
แล้วก็ตอนนี้คือแบบว่าเขากำลังทำกิจกรรมอยู่เบนก็เลยหาหาโอกาสที่จะถ่าย ให้กับทุกคน
ยูทูบไป
ทุกคนเดี๋ยวเบนจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ teacher ก็จะให้ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเป็นการแบบ เป็นการทายว่าเป็นแบบเป็นอะไร เห็นไหม เป็นการทายนะคะ
An animal with antlers and they have large ears.
อันนี้คือน้องปหนึ่งนะคะปสองนะคะปสามอยู่แถวนี้นะคะ แล้วก็ปสี่อยู่กับเบนแล้วก็ปห้าอยู่ฝั่งโน้นแล้วก็ปหก
ติดกัน
ใช่อยู่ติดกันเป็นตัวยูเลยนะจ๊ะ
Can you spell deer? Can you spell deer? Again.
คือแบบว่าตอนนี้คือห้องประชุมแบบใหญ่มากเลยนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยคือมันแบบ แล้วข้างบนนี้มันก็จะเป็นแบบ
Okay.
คือโคตรสวยทุกคนดูดิ
Okay, another one.
มีบรรยากาศข้างบน
Teacher said another one.
จ้ะโอเคก็เดี๋ยวเบนขอตัวทำกิจกรรมก่อนเด้อเออเบนมีอะไรจะบอกอย่างนี้ก็คือ
Heart orange
เบนเบนเบนไปอ่าทำกิจกรรมมาแล้วเบนก็ได้อันนี้มานะคะเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะจ๊ะเมื่อเมื่อคืนไม่ได้ละเมื่อคืนไม่ได้ทำกิจกรรมเลยนะคะแล้วก็ทำวันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ ทุกคนก็เสียงอาจจะดังหน่อยอาจจะไม่ได้ยินเสียงเบนเลยก็ได้นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเขาทำกิจกรรมอยู่เนาะก็โอเคปิดแล้วนะคะ แล้วก็จะ ไปเที่ยวที่อื่นอีกนะคะ ถ้าไว้ถ้าเบนมีโอกาสได้ถ่ายนะคะ ก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับบ๊ายบาย ทุกคนคะก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะทำการถ่ายรูปนะคะ รับเกียรติบัตรนะคะของการมา อ่า Mathscience Camp ในครั้งนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนเห็นไหม อือฮึ นะคะก็จะมีโรงเรียนอื่นมาด้วยนะคะ ก็คือโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์ศึกษานะคะ คือโรงเรียนที่แบบว่ามาด้วยนะคะ ก็คือเป็นพี่น้องของโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์รังสิตนั่นเองนะเจ๊ทุกคนเห็นไหมเนี่ย นี่คือครูคือแบบว่าตั้งหน้าตั้งตาถ่ายเอ้ยเพื่อนอยากกับว่านี่นะ
เอาหัวหลบหน่อยดิ
ทุกคนดูนี่มีตัวอมองอัดด้วยนะ
นู่นนู่นตัวนั้นมันเต้นอยู่มันไม่เมื่อยเลย
ดูสิ
เห็นไหม ก็โฟกัสแล้ว
<laughs>
เห็นไหม
เออ
โฟกัสแล้ว
นี่ไงสวย สวย สวยมากค่ะทุกคน แล้วก็จะถ่ายเป็นระดับชั้นไปนะคะ ระดับชั้นป หนึ่งป สองป สามนะคะป สี่ ป ห้า ป หกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เราก็จะไป เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ตลาดบ้านหวายนะคะ
ซึ่งหลังจากตลาดเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็กลับบ้านกันเลยจ้า โอเคค่ะทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเบนนะคะได้อยู่บนรถแล้วนะคะ ก็ตอน ก็ตอนนี้นะคะเบนได้อยู่บนรถแล้วใช่ไหม คือแบบว่าจริงๆแล้วเราไปเที่ยวที่ตลาดดอนหวายด้วยนะคะ แล้วแล้วก็ไปเบนก็ไปซื้อแว่นมานะจ๊ะนี่แว่นแฟชั่นอันนี้เลย นะจ๊ะ ซึ่งที่เบนอยากได้เพราะว่าเบนมีของเพื่อนอันนึงนะคะ ที่แบบเบนอยากได้มากนะคะ ซึ่งของเพื่อนมันทรงสวยกว่าอันนี้นะอันนี้ตั้งห้าสิบบาทนะทุกคนก็คือ ก็คือของเพื่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นไว้ให้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนั้นคือมันจะสวยมากนะทุกคนแต่อันนี้ทรงดูเหมือนเป็นปกติมันดูแบบไม่ค่อยสวยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็ใส่ได้นะจ๊ะแต่เมื่อใช้แอปแล้วก็จะสวยตลอดเวลา นะคะก็ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางนะคะมาถึงที่ดอนเมืองแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เดินทางมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดินทางมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ มาที่ดอนเมืองนะคะ ก็ เดี๋ยวอีกต่อไปเนี่ยเบนน่าน่าจะแบบว่าพอไปถึงโรงเรียนแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านเลยนะคะ บ๊ายบาย